ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับผมพ่อๆกับบ่าวนอนนา ชาแนล เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อเก็บเถ้าอัฐิเนาะครับเนาะก็เป็นมื้อเฮ็ดต้นต้นผึ้งนะครับตอนนี้ ตอนนี้เที่ยงนะครับเนาะก็จะเริ่มงาน ไอ้เริ่มไอ้เพิ่นมาเก็บดูกก็คือ ช่วงหลังจากบ่ายสามเนาะครับพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางอ่าแม่ครัวทางอ่า อ่า ญาติๆก็มาซอยจัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมสิ่งของนะครับเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศต้นต้นดอกเพิงนะครับเนาะต้นดอกเพิง เฮ็ดต้นดอกเพิงเพื่อที่จะ จะโอ้ยแนวมักพอ แนวมักพอดิพี่น้องเนี่ยส้ม ส้ม ส้ม แกงเนาะไอ้แกงเห็ดใส่ผักหวานเนาะพี่น้องแล้วก็แจ่ว ให้เฮ็ดกับข้าวให้พ่อ ก็เฮ็ดต้นดอกเพิงมื้อนี้ก็สิเป็น เอ่อ กำหนดการก็เก็บ อ่า กระดูกเนาะครับเนาะ เก็บกระดูกแล้วก็ มื้ออื่นก็สิเป็นการทำบุญนะครับเนาะทำบุญให้พ่อมื้ออื่นก็ จะเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะครับงานครับเนาะ ใคร ใคร เนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็ทั้ง อ่าเพิ่นก็มาซอยนะครับเนาะหลายผู้หลายคนมาซอย อันนี้ ตั้งเป็นเท่าที่นะครับ นี่ครับแม่ครัว อย่างอันนี้ก็สิจัด ฮะ บ่ขวดน้อยดอกก็ขวดขวดสำนันล่ะที่มาซื้อ เออมีมีจ้าก่อนนั่นล่ะ ยายเตี้ยมันสิบอกดอก
ใส่น้ำเลี้ยงกินมาป่ะ ขนมขนม
ห่วย
กับพ่อแม่น้อยมีนี่ได้ขวดกลาง
พี่น้องเพิ่นกำลัง
เที่ยวนะนี่ขวดซ้ำนี่ เที่ยวเที่ยวเที่ยว พ่อแม่น้อยน้อยเด้อโอ้ยอย่าบอกหน่อยหน่อยมันเปรี้ยว
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เตรียม เตรียม เตรียมสิ่งของที่จะทำบุญ มื้ออื่นนะครับเนาะ อันนี้ก็ห่อ ห่อขนมเพื่อที่จะ นั่นนั่น
หันเมื่อลูกประตูรอแล้วแล้วถอดจะถอด
แล้วก็ทางผู้เฒ่าเพิ่นก็ ห่อข้าวต้มนะครับพี่น้องข้าวต้ม ทางหนึงก็เฮ็ดขนม เฮ็ดข้าวตอกข้าวต้ม เฮ็ดข้าวตอกข้าวต้มนะครับห่อข้าวต้มกัน เห็นไหม นี่ก็กับข้าวนะครับเนาะกับข้าวกับน้ำก็มี อ่าข้าวเจ้า อ่าก็นึ่งปลาหนึ่งปลา หนึ่งปลา หนึ่งปลา อันนี้ก็ ผัด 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 ผัดพริกผัดผักใส่หมูเนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแกงไก่กะทินะครับ อันนี้ก็สิเป็น เอ่อแกง เห็ดใส่ผักหวานนะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็สิมีแจ่วครับแจ่ว แจ่ว มีแจ่ว ก็คือกำหนดการเราก็สิเฮ็ดให้มันแล้วเนาะครับเนาะก็เฮ็ดแล้วเที่ยเดียวเลยก็บ่ได้เตรียม เอ่ออิหยังบ่ได้เตรียม อ่าก็คือเฮ็ดแบบ เที่ยเดียวนะพี่น้องก็ แบบ รวบรัดบุญร้อยวันจั่งซี้นะก็ ทำบุญให้เลาไปเลยมันก็จั่งสิ อ่า คือยากก็ยากเที่ยเดียวนะพี่น้องสิว่าจั่งใดผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เออพาเฮ็ดจั่งซี้มาก็ เราก็เฮ็ดตามเพิ่น แล้วก็ผู้อยู่ก็สู้ต่อไปครับผมก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ต่อไปเนาะครับผม ก็สำหรับมื้อวานนี่เนาะครับสำหรับมื้อวานนี่ก็ อ่า สำหรับมื้อวานนี่ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องอ่า เอฟ ซี นะครับเนาะที่ อ่าร่วมทำบุญกับพ่อ ทัก ทักเข้ามา อ่าให้ กำลังใจแหน่นะครับให้กำลังใจแหน่ก็ หลายผู้หลายคนครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมก็ เสร็จจากนี้ก็ลุยงานต่อเนาะครับเนาะก็สิเป็น อ่าก็คือเราเสร็จงานอยู่นี่ก็วันที่ สิบ สิบ สิบหก สิบเจ็ดมื้ออื่นสิบเจ็ดก็คือทำบุญเนาะครับทำบุญก็ เก็บของเก็บหยังก็วันที่สิบแปดก็น่าจะ เรียบร้อยวันที่สิบแปดก็คือลุยงานนี่ลุยต่อแล้วก็เตรียมเตรียมงานแต่งนี่ลุยวันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องก็ ก็ช่วงนี้ก็ งาน ต่อๆกันเลยเนาะครับงาน ยากหลายงานนะครับในช่วงนี้ก็ซอยๆกันพี่น้องคุณแม่ต้อม แม่ต้อมยืนคุ้มอยู่แม่ต้อม เดี๋ยวไปปูคุณก็ได้มันยังลงๆ เดี๋ยวมองเดี๋ยวมื้ออื่นก็ ทำบุญเนาะครับทำบุญให้พ่อทำบุญใหญ่แล้วก็ เสียจากบุญพ่อก็เฮ็ดงานซอยงานแต่งนี่ลุยต่อนะครับเนาะซอยงานแต่งนี่ลุยต่อ หวังว่าฝนสิบ่ตกเนาะครับเนาะ สภาพอากาศมื้อนี้ก็ ก็ครึ้มก็แดดแหน่อยู่ครึ้มแดดแหน่จักหน่อย บรรยากาศภายในงาน ต้นดอกเผิ้งบ้านไผมีแหน่ครับผมบ้านไผเฮ็ดแหน่บ้านใดคือจั่งซี้แหน่ก็ นะครับผม นี่อันนี้ยายเพิ่นก็ห่อ ข้าวต้มขนม ข้าวต้มขนมแบบเพิ่นเฮ็ด ซอยกัน ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็ท่านั่งท่า นั่งท่าเวลาเนาะครับเนาะแล้วก็ นั่งเซาเมื่อยนำล่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปเดินเรื่อง ไปเดินเรื่องเอ่อที่อำเภอมาครับเนาะเดินเรื่องที่อำเภอมาสำหรับเอ่อขอใบ ใบใบแจ้งใบแจ้งตายนะครับใบแจ้งตายก็คือ เอ่อมันก็ต้องไปทำเรื่อง ที่อำเภอทำเอกสารให้เรียบร้อยเพราะว่า ไหนจะอ่า มัน ต้องไปแจ้งหลายหม้องหลายบ่อนนะครับผมเพราะว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดอ่าเอ่อประกัน ธกสประกันอิหยังแหน่ถ้าโดนไปมันสิเฮ็ดยากมันสิลำบากเนาะพี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เออฟ้าวไปฟ้าวไปดำเนินการฟ้าวไปเฮ็ดเด้อมันจั่งบ่ยากว่าซั้นอันนี้มาก็บ่าวนอนนามื้อนี้ก็ไปทางอำเภอเรียบร้อยแล้วเป็นตัวแทน เพราะว่าเพราะว่าทางไอ้เพ็ญกติกเพิ่นก็ อ่ารับหน้างานอยู่นี่เฮ็ดงานอยู่ท่าอยู่บ้านเนาะครับเนาะลูกลูกเพิ่นก็บ่ได้ไปธรรมดาตามหลักเพิ่นก็ให้ลูก ไปอ่าไปเซ็นไปหยังล่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็คือบ่าวนนาก็ เป็นลูกเขยเป็นลูกเขยก็เป็นตัวแทนได้ก็ เฮ็ดแทนเรียบร้อยเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ อย่างที่ถ่ายเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ ห่อข้าวต้มห่อข้าวต้มแล้วก็มื้อเช้านี่ก็ จัดต้นดอกเผิ้งนะครับเนาะจัดต้นดอกเผิ้งอย่างที่ถ่ายไปให้อ่าให้เบิ่งที่บ้านพี่น้องเฮ็ดคือกันบ่น้อครับเนาะก็ ส่งพ่อขึ้นสรวงสวรรค์มื้ออื่นก็เฮ็ดบุญมื้อนี้ก็เก็บอัฐิเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เก็บอัฐิมื้ออื่นก็เฮ็ดบุญใหญ่ แล้วก็ เอ่อทางอ่าญาติญาติ ญาติญาติลูกๆหลานๆก็ห่อ ขนมเพื่อที่ว่าจะ อ่าผู้ใดมาเพาะมาหยังเนาะครับเนาะก็ได้ อ่าให้เพิ่นเนาะเป็นการทานมื้ออื่นเฮ็ดบุญเต็มโตบุญใหญ่เนาะครับเนาะเพื่อที่จะให้พ่ออ่าไปอยู่สรวงสวรรค์เนาะครับเนาะแล้วมื้อนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุคนเด้อครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวนอนนา ชาแนล แล้วก็ทักเป็นห่วงเป็นใยคอมเมนต์เข้ามาเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับเอออย่าลืม ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผมสวัสดีครับ